จะซิ่งไปไหนเนี่ย
จะโยกไปไหนเนี่ย
เอาละครับ ในตอนนี้นะฮะเราเพิ่งเดินทางมาจากไบเทคบางนาครับนะอ่ะ
บางนากับ
รายงานบรรยากาศหน่อยครับคุณอาร์ตครับ
โอเคครับ ก็วันนี้นะฮะบรรยากาศในงานของ Thailand Manufacturing Expo นะครับ ก็เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีผู้เข้าสนใจชมงานเนี่ยนะฮะได้จำนวนเนี่ยเท่าที่ทราบมาคร่าวๆเนี่ยหลักหมื่นนะฮะ ไม่ต่ำกว่า 30,000 คนนะครับ
อืม
วันนี้นะฮะที่เข้ามาอยู่ในงานวันนี้
เยอะมาก
แล้วก็
เพราะว่าเฉพาะบูธนี่ก็ร่วม15,000แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำบูธนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ นะแต่ว่าก็วันนี้ครับได้ในเรื่องของการติดต่อนะฮะลูกค้าเพิ่มเติมมาจำนวนก็ได้พอสมควรนะครับ หลาย ๆ เจ้าก็มีทั้งสนใจในเรื่องของ Power Save นะครับ สนใจในเรื่องของซอฟต์แวร์
อือฮึ
รวมไปถึงกับให้เราเนี่ยเป็นสื่อกลางนะครับในการติดต่อกับโรงงานอุตสาหกรรมอื่น ๆ นะครับ ในงาน
ใช่
อย่างเช่นงานฉีดนะฮะในขณะนี้ที่ผมรายงานอยู่ผมก็ขับรถไปด้วยนะฮะน่าจะเห็นอยู่
ครับผมนะฮะจะเห็นได้ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ จากการจัดงานในครั้งนี้นะครับที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการก็ดี
ครับ
หรือแม้แต่ผู้มาร่วมในงานนะครับก็คือผมว่าเป็นการจัดงานที่คุ้มค่ามากๆ
ใช่ค่ะ
กับการที่ให้ผู้ประกอบการนะครับ ได้นำตัว production สินค้าตัวใหม่
ใช่
ใช่
หรือ
แล้วครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นเครื่องเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ได้ เอาผลงานตรงนี้เนี่ยเอาชิ้นงานเนี่ยมา
มาแสดง
มาแสดง
แสดง
มาโชว์กัน
นะฮะ
ใช่
ได้มีการทดลองใช้จริงนะครับ แล้วก็ทำให้เห็นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฉีดนะฮะเครื่องเป่า หรือว่าจะเป็น เลเซอร์ ซีนสกรีนต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่งบรรดาผู้ประกอบการหรือว่าลูกค้าเนี่ย ก็เป็นเหมือนกับตัวกลางนะฮะที่จะเข้ามาเลือกซื้อ
ใช่ครับ
ดูผลิตภัณฑ์ แล้วก็สามารถที่จะสั่งทำกันได้เลยนะครับ ในราคาที่พิเศษด้วย
ใช่แล้วฮะ
อย่างวันนี้นะฮะในส่วนของตัว Power Save นะครับ ของเราเองก็จะมีไปนำเสนอ
ที่โรงงาน
อีกรอบหนึ่งนะฮะ
รอบหนึ่ง
ในโรงงานค่ะ
ในโรงงานอุตสาหกรรมแบบอันนี้คือประเภทอุตสาหกรรมหรือว่าจะเป็นที่เอาไปติดตั้งด้วยรถยนต์ของตัวเอง
ใช่แล้วครับ
นะฮะก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น งานที่ดีนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ดีมาก
งานที่ดีมาก
อีก 6 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับ งานกับงาน Metallic นะครับของRitech เหมือนเดิมนะฮะที่เขาจะมาจัดที่เป็นแม่งานงานนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวอีก 6 เดือนข้างหน้าเจอกันในวันที่ 20 จนถึง 23 ธันวาคมครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่นอน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังแน่นอนครับ MD ผู้ใจดีของเรา
ครับผม
ใช่ค่ะ
1589 Engineering จำกัด
การ
ครับผม
นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่ม
สหกรณ์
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 แม่พิมพ์ค่ะ
บริการพันธมิตรแม่พิมพ์ครับอันนี้สำคัญมากนะฮะที่
วันนี้
วันนี้ให้
อนุเคราะห์บูธให้เรา
อนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่นะครับบูธในการจัดแสดงสินค้าให้เราในวันนี้ด้วย
เอ่ยชื่อนิดนึงเอ่ยชื่อนิดนึง
ขอบคุณพี่ป้อมนะครับขอบคุณพี่ป้อมนะฮะ
พี่ป้อม
ครับขอบคุณด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็ขอบคุณพี่สุภาพรวมถึงกับคุณ ใครอีกคนหนึ่งแน่เดี๋ยวนะฮะ สักครู่ขับรถอยู่วันนี้ <laughs> ขับรถอยู่นะฮะ
ม
ใช้สมาธิ
ีพี่ป้อมแล้วก็มี
คุณสุภาพนะครับ
ค่ะ
สุภาพ
พี่สุภาพนะฮะทีเอ็นโมนนะครับรวมไปถึงกับ
อ่าฮะ กับ ผู้ที่อยู่ในสายงานเดียวกัน
ใช่ครับใช่เอาอย่างนั้นดีกว่า
นะฮะที่วันนี้ให้พวกเรา ได้มาทำหน้าที่นะครับในส่วนของการนำเสนอก็ดี
ครับผม
นะฮะโดย
อ่า
1589 Engineering นะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะสำหรับหลายๆท่านติดตามรับชมสนใจก็เช่นเคยครับติดต่อมาได้ที่
โอเค 1589 Engineering นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับขึ้นมาเพิ่มเติมอัปเดตให้กับคุณได้ดูแน่นอนนะครับในเว็บไซต์ของเราที่
1589 Engineering ค่ะ www.1589eng.com ค่ะ
ครับผมรวม
ครับผมวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อน
ใช่แล้วนะฮะ
ค่ะ
นะฮะทั้งอาร์ตเปิ้ลโต้งมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมครับอาร์ต
เดี๋ยว ฝากนิดนึงครับช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะฮะอยากให้กับทุกคนนั้นใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็มีสติในการใช้รถนะครับใช้ถนนรวมไปถึงกับเวลาที่ท่านดื่มหรือเมาเนี่ยอย่าขับอันนี้อันตรายมากนะครับเพราะ
ฝาก
แล้ว
เราเพิ่ง
กันเอาไว้
ก็ฝากไปไข้หวัดนะคะ
เจอเคสกันไว้
ตอนนี้ระบาดมาก
อือฮึ
ดูแลสุขภาพกันด้วย
ครับผม นะครับรักครอบครัวห่วงใยซึ่งกันและกันและที่สำคัญครับรักตัวเองมากๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครัับ
บ
เย้เย้